สถานการณ์ในปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมยังคงขาดแคลนแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาการท่องเที่ยวอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ และต้องการใช้กำลังแรงงานอีกจำนวนมาก รวมถึงอุตสาหกรรมก่อสร้าง แปรรูปสินค้าเกษตร และส่งออก ขณะเดียวกันยังมีแรงงานต่างด้าวตกหล่นจากการขึ้นทะเบียนในครั้งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีประมาณ ห้าแสน คน ส่วนใหญ่ยังคงทำงานอยู่ในประเทศไทย แต่เป็นการทำงานอย่างผิดกฎหมาย เช่นใบอนุญาตทำงานหมดอายุ หรือวีซ่าหมดอายุ กระทรวงแรงงานจึงเสนอครม.รักษาการ มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ให้คนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถอยู่ทำงานเป็นกรณีพิเศษเป็นการชั่วคราว เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานของผู้ประกอบการนายจ้างโดยกรมการจัดหางานจะเปิดให้นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อ หรือ Name List แจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เมื่อมีประกาศกระทรวงมหาดไทยออกมารองรับ โดยนายไพโรจน์โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า ล่าสุดประกาศกระทรวงมหาดไทย และประกาศกระทรวงแรงงานมีผลบังคับใช้แล้ว จึงขอให้นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทุกประเภทรีบดำเนินการยื่นบัญชีรายชื่อ ความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว ผ่านเว็บไซต์กรมการจัดหางาน อี work permit ดอท โด อี ดอท โก ดอท ที เอช หรือยื่นที่สำนักบริหารแรงงานต่างด้าว หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เพื่อเข้าสู่กระบวนการขอใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องซึ่งเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้น แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้จะได้รับใบอนุญาตทำงาน สอง ปี ทำงานได้จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่ผ่านมาเนี่ยการออกใบอนุญาตทำงานต้องตรวจโรคก่อนทำบัตรชมพูก่อนจึงจะสามารถทำงานได้แต่ครั้งนี้เราให้จ่ายค่าธรรมเนียมสามารถทำงานได้เลยแล้วก็ไปสู่การตรวจโรคกับประกันสุขภาพแค่นั้นเองเป็นการลดขั้นตอนและการเป็นการอำนวยความสะดวกที่ไม่เคยมีมาก่อนในการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นการลดขั้นตอนและรวดเร็วมากซึ่งวิธีการของการดำเนินการของกลุ่มมติครม.ก็คือให้คนกลุ่มนี้ยื่นบัญชีรายชื่อภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ส่วนเอกสารที่นายจ้างต้องเตรียมขึ้นทะเบียนอาทิ ชื่อแรงงานต่างด้าวทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อายุของแรงงาน สถานที่ทำงาน และรูปถ่ายแรงงานต่างด้าวขนาดหนึ่งนิ้ว ซึ่งหากนายจ้างติดปัญหาในขั้นตอนการยื่นบัญชีรายชื่อ รวมถึงกรณีผู้ติดตามคนต่างด้าวอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ให้ติดต่อโดยตรงที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือโทร หนึ่งหกเก้าสี่ แม้มาตรการครั้งนี้เป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้น แต่เป็นการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานให้นายจ้างไปพลางก่อน มีรัฐบาลชุดใหม่ ดึงแรงงานผิดกฎหมายเข้าระบบการจ้างงานอย่างถูกต้อง ซึ่งจะส่งผลดีต่อความมั่นคง และระบบเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ นิตยา คุณศิลป์ รายงาน